เที่ยวไง ขายรถไง ถอดแมสกัน
กำลังจะถ่ายรีวิวรถอยู่พอดีเลยอ่ะ
อ่าขายไปเลยขายไปเลย
เอาไม่คุณน่ะมาขาย
ขายแบบ ถูกๆไปเลยอ่ะ
เอาไม่เอา
รอกันรอกันรอกันออกหน้ากล้องรอหน่อย สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมเบล MMBIKE นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มหาชัยสมุทรสาครนะครับก็ที่รู้ๆกันอยู่ว่ารถร้านเรานะครับแทบจะไม่ต้องมาดูรถกันเลยอ่า เพราะรถแต่ละคันผมคัดมาเองทุกคันกับมือนะครับการันตีคุณภาพนะครับมี warranty หลังการขายให้ หนึ่งพัน กิโลหรือ หนึ่ง เดือนนะครับหลังจากที่ออกรถจากร้านรถทุกคันที่ออกจากร้านเรานะครับ เราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ทุกคันอ่า สบายใจได้เลยนะครับเอาไปใช้ยาวๆและวันนี้ผมมีนำมาเสนอนะครับนี่ BMW S พัน R R ปี สองพันสิบห้า อ่า ปี สองพันสิบห้า นะครับคันนี้เป็นตัวรถประกอบนอกนะครับ ตัวรถประกอบนอกนะครับปี สองพันสิบห้า และมาพร้อมกับของแต่งมากมายหลายรายการเลยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งทรง Ar นะครับแล้วก็ชิวหน้า MRA นะฮะ มือเบรกแต่ง การ์ดแฮนด์แต่งนะครับของแท้เลยนะครับอ่าแล้วก็กันล้ม Gb Racing นะครับ กันล้ม Gb Racing เนี่ยตัวนี้เป็นหมื่นเลยนะครับ ครอบเฟรมคาร์บอนอีกโอ้โหยางสายฟ้าใหม่
ห้าแสนอีกตามเคยคันนี้
ห้าแสนไม่ขาย
โอ้โหไปหลักหกนู่นเลยเหรอ
บ้าเหรอสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันบาทพอ
ฮะ
เออ
ถามจริงได้อะไร
จริง
ได้อะไร
ได้หน้า
นี่โดนเจ๊ด่าไปหลายรอบเลยยังไม่เข็ด
สี่แสนหกหมื่นเก้าพันบาทเอ้ยสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันบาทพูดจริงละ
อันนี้เรื่องจริง
สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
ทีแรกบอกขายห้าแสนหน่อยๆนะ
ไม่เอาขายแค่นี้พอสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ คันนี้นะครับ
หมายอะไร
ไม่สองหมื่นสาม
อุ้ย รถปีสิบห้านะ
เออ
ถือว่าน้อยมากนะเฉลี่ยต่อปีนี่ไม่ค่อยเยอะ
น้อย ใช่
สองหมื่นห้าอะไรสองหมื่นสาม
แล้ว สองหมื่นสามไง
อ๋อ
สองหมื่นสามเสียงดีด้วยนะ
ข้อดีของมันคืออะไรพี่
เดี๋ยวไปฟังเสียงก่อน ไฟหน้าแต่งด้วยนะไฟหน้าแต่ง ลั่นๆเลยนะครับ
พี่แล้วมันแฟดกล่องมาเหรอทำไมมันเบิ้ลทำไมมันเบิ้ลได้อย่างเงี้ย
ไม่ใช่ รถตัวประกอบนอกรถประกอบนอกนะครับ จะไม่ล็อกรอบอ่าม้าจะมาเต็มถ้ารถประกอบบ้านเรารอบจะล็อกอยู่ที่ สามพัน รอบ
อ๋อ
อันนี้เปิดรอบได้เลยนะครับ ก็คือไม่มีการล็อกรอบนะครับรอบมาเต็ม คันนี้เป็นตัวรถปี สองพันสิบห้า ประกอบนอก shifter เตะโคตรมันเลยนะครับ
เสียงมันเป็นไง
ปั้งปั้งปั้งเลยในเฮียขี่ขี่ไปนึกว่าใครยิงอยู่น่ะ <laughs> นะครับ คันนี้ลูกค้า เอาไปก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับโซ่ใหม่สเตอร์ใหม่ยางใหม่ ใหม่ทุกอย่างนะครับราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่น หรือ
อะไรเอาไหมอะไร
ใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่น ขี่ เอส พัน บี เอ็ม
พี่ X-Max ผมดาวมาก็สองหมื่นห้านะ
ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ X-Max
สองหมื่นห้าที่ผมไป
อ่า อ่า
คันนี้อะไร
ใช้เงินออกรถสองหมื่น
เครดิตดีสองหมื่น
สองหมื่นเครดิตดีออกรถ เอส พัน นะ
ป่ามีแต่ให้นะครับ
พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้นะฮะออกรถ เอส พัน สองหมื่น บาทนะครับเท่านั้นสนใจโทร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง เก้า ห้า สาม ห้า สอง สอง นะครับหรือเข้าไปติดตาม ที่เพจ MMBIKE มหาชัยสมุทรสาครนะครับนี่เลยวันนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ เอส พัน สีแดง